สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของพี่เป้ชาแนล เป็นไงบ้างเอ่ยสำหรับวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะศุกร์ที่ 13 หมานบอนะ หมานบอยินดีกับทุกท่านนะคะ ที่มีโชคในวันศุกร์ที่ 13 ซึ่งผลของลาวพัฒนาเนาะออกอย่างวะ 1647โอ้ยลืมเลยพี่น้อง 1647 นะคะ ข้างล่างออก 16 เนาะข้างบนออก 647 นะจ๊ะทุกคนจ๋าหลายๆคนก็มีโชค ไปกันต่อเลยค่ะ กับอาจารย์แอดไต้ฟ้า ซึ่งเมื่อวันที่ 13 เนาะ13 อาจารย์แอดไต้ฟ้าให้เด่น 7 วิ่ง 7 รูด 7 นะคะ ตัวเจาะไม่เข้าไม่เป็นไรอาจารย์บอกว่าวันที่ 16 กันยายน 2567 ไปกันต่อปล่อยออกมาแบบต่อเนื่อง และขอให้เฮงขอให้ปังขอให้ได้ขอให้โดน เน้นย้ำว่าคลิปนี้ทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนะคะ ทุกคนขาชอบตามไม่ชอบผ่านที่สำคัญที่สุดคือไม่มีใครสามารถรู้ได้ว่าตัวเลขจะออกอะไรเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะจ๊ะหลายๆคนเดี๋ยวเมาส์มอยหอยสังนิดนึงเด้อจ้ะพี่น้องจ๋าซึ่งบ่เข้าใจไหมหลายๆคนเข้ามาดูคลิปพี่เป้แล้วบอกว่าไม่เห็นจะเห็นตัวเลขเลยแม่นดิแม่นจะเบิ่งคลิปข่อยอยู่บ่หรือจะบ่ได้เบิ่งและเจ้าแค่เขามาคอมเมนต์ซื่อๆก็บ่จักและใครที่บอกว่าพี่เป้พูดเยอะ <laughs> ว่าวหลายพูดมากว่ากะผ่านเด้อจะเด้อสลาเจ็ด <laughs> มันเป็นธรรมดาของใครที่เข้ามาดู YouTube แล้วที่จะไม่พูดมันไม่มีคุณเข้าผิดที่ถ้าคุณอยากเข้ามาแล้วเจอตัวเลขเลยนะคุณอย่าเข้าไปใน YouTube ไม่ว่าช่องไหนก็ตามนะคะ ทุกคนค่ะมันไม่มีหรอกเปิดหัวมาแล้วยกเลขให้เจ้าโลดนะสำหรับพวกยูทูบเบอร์นะ <laughs> มันบ่มีพี่น้อง ก็มีอย่างวะคือออก00 <laughs> คำว่าพี่เป้คือออกสี00วะ <laughs> พี่น้อง ไปกันต่อนะจ๊ะสำหรับลาวพัฒนากะเดี๋ยวลาวพัฒนาลาวนี่ออกก่อนไทยเนาะลาวออกวันศุกร์เลขรัฐบาลไทยออกวันจันทร์มันสิแบบเขาว่าจังไงนะมันสิไหลมาหากันแบบนี้เลยพี่น้องมันสิออกคือกันคล้ายๆกันอยู่นะหรือว่าเลขลาวสิมาเลขไทยบ่แต่มื้อวันจันทร์นี่นะ เลขรัฐบาลไทย พอไปเลขลาวปุ๊บนี่มันต้องอั้น เดี๋ยวนี้เลขลาวก็อั้น อั้นหลายอีหลีเด้ อันนี้ใบพันนะคะ อันนี้เด็กหญิงใบพันค่ะ เด็กหญิงใบพันรายงานตัว อันนี้คือเด็กหญิงใบพันนะคะ ทุกคนค่ะ เราจะไปกันต่อที่ลาวพัฒนาของแอดไต้ฟ้า สำหรับวันจันทร์ที่ 16 กันยายน 2567 ขอให้คุณโชคดี ขอให้คุณเฮง และขอให้คุณปัง เน้นย้ำว่า รูด <laughs> อาจารย์แอดไต้ฟ้านะคะ ปล่อยออกมาอย่างต่อเนื่องนะคะ วันจันทร์ที่ 16 นี้ อาจารย์แอดไต้ฟ้าให้เด่น 8 วิ่ง 8 รูด 8 สำหรับสายรูดนะคะ รูด 8 และตัวเจาะวันจันทร์นี้น้อยกว่าของเมื่อวันศุกร์นะคะ เมื่อวันศุกร์เจาะ 5 ชุด วันจันทร์เจาะแค่ 4 ชุดเท่านั้น 80 81 83 และ 87 80 81 83 และ 87 สายรูด รูด สายแบบ เขาเอิ้นว่าหยัง สายเจาะ สายเจาะบางทีอาจารย์ก็เน้นย้ำว่า มันอาจจะเจาะไม่เข้าเนาะ มันอาจจะแบบว่าเฮ้ยข้ามไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทุกคนค่ะ ทางที่ดีนะ รูดคือรอด เอาโลด รูดคือรอด ยังไงอาจารย์บอกว่า เมื่อวันศุกร์มันออกหยามใจกันขนาด บ่ได้ บ่ได้ พี่เป้ บ่ได้ ผมต้องเอาไหม วันจันทร์นี่ขอแบบเด็ดๆ จะๆ ตรงๆ ไปเลย ว่าซั่นแหละ ขอให้มันเข้าโตเจาะ พี่น้องมักตามบ่มักผ่านเด้อ แต่มันเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้น อย่าไปคิดหยังมากมายพี่น้อง ตัวเลขคือตัวเลขนะคะ ตั้งแต่ 00 ถึง 99 ตั้งแต่ 00 ถึง 99 เด้อทุกคนเอ้ย มันเป็นไปได้หมด มันเป็นไปได้ทุกตัว อันนี้เพิ่นเจาะมาให้หน่อย เลขตั้ง 100 โต เจาะมาให้หน่อยขนาดนี้มันก็ดีแล้ว มักกะตาม บ่มักกะผ่าน สุเว้าหลาย <laughs> ขอให้พี่น้องโชคดีเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ เมื่อวันศุกร์ หลายคน เมื่อวันศุกร์อาจารย์ไม่เน้น อาจารย์บอกว่าไม่ค่อยแน่ใจ ไม่ค่อยแน่ใจแบบว่ามันแบบจังใดแหละ ก็เลยบ่ได้เน้นให้ ก็เลย แต่ที่เน้นก็คือเน้นรูดนะคะ มันก็เข้า 4774 ซึ่งเลขลาวพัฒนาของวันศุกร์ที่ผ่านมาน่ะ เข้าหลายเจ้า ของพี่เป้ก็เข้าคือกัน ของอาจารย์แอดไต้ฟ้าก็เข้า ของอาจารย์แม่นบนก็เข้า อุ้ย มีหลากหลายอาจารย์ พี่เป้เฮ็ดคลิปบ่ทัน แต่ ระวังลาวพัฒนาวันจันทร์นี่นะคะ มันมีความเหลื่อมล้ำกันหลายวัน เดี๋ยวพี่เป้ลงให้แบบรัวๆสำหรับหัวกะทิลาวพัฒนา ถ้าคุณไม่อยากพลาด คุณอย่าลืมกดไลค์ คุณอย่าลืมกดแชร์ คุณอย่าลืมกดกระดิ่ง แล้วก็คอมเมนต์กันเข้ามาใต้คลิปนะจ๊ะทุกคนจ๋า ทุกคนจะโชคดี ทุกคนจะเฮง ทุกคนจะแบบว่า เฮ้ย ชูใจ และสำหรับหลาย ๆ พื้นที่ที่น้ำท่วมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือหรือโซนทางหนองคายเซกาบึงกาฬเนาะก็เอาใจซอยเด้อค่ะ พี่น้องจ๋าดูตัวเลขเพื่อความบันเทิงคลายเครียด <laughs> คลายเครียดเขาเห็นหยังบ่ได้เขาก็เบิ่งตัวเลขงามๆคลายเครียดพี่น้องจ๋าเนาะขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ในวันจันทร์ที่ 16 กันยายน 2567 นี้ไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลไทยไม่ว่าจะเป็นลาวพัฒนาเนาะเฮงๆ ปังๆ รวยๆ น้องใบพันขอให้ทุกคนมีใบพันเยอะๆ มีแบงค์พันเยอะๆ นะจ๊ะ อันนี้น้องใบพันนานๆ จะออก อันนี้ลูกสาว ลูกสาวที่แบบว่าขี้อาย อันนี้ลูกสาวขี้อาย เป็นน้องของมีโชค ก็เป็นน้องของมีสุขอ่ะนะคะ อันนี้เป็นน้องสาวคนเล็ก ลูกสาวคนเล็กจ้า อยู่บ้านพี่เป้นะมีโชค มีสุข แล้วก็สตางค์ แล้วก็ใบพันจ้ะ สี่พนอ สี่อ้ายน้อง สี่อ้ายน้อง ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ เจอกันคลิปหน้า ขอให้เฮง ขอให้ปัง ขอให้ได้ ขอให้โดน ก็ไม่มีอะไรมากมาย มันบ่ฮอด 8 นาทีจักเทื่อ พี่เป้ก็เลยพร่ำเพ้อพรรณนาไปเรื่อย เดี๋ยวก็จะมีคลิปต่อๆ ไปนะจ๊ะ กับแนวทางตัวเลขสวยๆ ขอบพระคุณมากๆ นะคะ สำหรับคลิปนี้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย